สวัสดีครับ ตู่เชียงใหม่ครับ วันนี้ จะมาคุยเรื่องเครื่องตัดหญ้า GX35 นะครับ ลูกค้าคอมเมนต์เข้ามา ว่าทำไมติดยากจัง ทำไมเร่งไม่ขึ้น นะครับ เรามาดู GX35 นะครับ 4 จังหวะ Honda หรือว่าเครื่องจีนนะครับ เครื่องรุ่นนี้นะครับ มันมี จุดดีและจุดเสียของมันนะครับ สังเกตดูนะครับ เฟืองราวลิ้นนะครับ ตัวนี้เป็นตัวเฟืองกำหนดรอบของเครื่องยนต์นะครับ นะ ถ้าเมื่อไหร่ที่ เราถอดแล้วตั้ง นะมันจะมี mark ไว้ ไม่ถูกนะครับ มันจะเร่งไม่ขึ้น นะครับ นะ สังเกตดู2ตัวนี้นะครับ2ตัวนี้ เหมือนกันนะครับ ดูภายนอกนะ มันมีตัวหนึ่งนะที่เสียไป ดูนะครับ สังเกตดู ด้านบน นะ ตรงนี้นะ จะมีเดย เดี๋ยวกล้องจับข้างกัน นะตัวนี้หักไปนะครับ ตัวนี้เป็นตัวเขาเรียกว่าตัว Easy Start นะครับ Easy ภาษาอังกฤษแปลว่า ง่ายนะครับทำให้สตาร์ทง่ายเบานะครับ ถ้าเมื่อไหร่ตัวนี้หัก ไปนะครับ จะทำให้เครื่องของเรา สตาร์ทติดยาก ติด แต่ดึงแข็งนะครับ หรือว่า ติด แล้วไม่มีกำลังนะครับ ดูลูกเบี้ยวนะครับ มันจะสึกไป นะ ให้ทำการเปลี่ยนทั้งชุดเลยนะครับ ถ้าเปลี่ยนรับรองหายเลยครับ สตาร์ทติดง่าย อย่างเช่นตัวนี้นะครับ ผมเปลี่ยนให้ลูกค้าไปแล้วนะครับ เปลี่ยนไปแล้ว ดูนะครับผม นะ เปลี่ยน ดึง นั่งดึงได้เลยนะครับ หรือท่านที่ เอาวางไว้บนบ่าแล้วดึงเชือกสตาร์ทได้เลยครับ เนี่ยสตาร์ทติดง่าย ตัวนี้ตัวเดียวครับ ตัวกำหนดรอบเฟืองราวลิ้นครับ เสียครับ บางท่านอาจเป็นช่างอาจตกม้าตายครับ ดูให้ดีๆนะ สังเกตดูดีๆนะครับ เฟืองราวลิ้น Easy Start หัก ฝากด้วยครับ ตู่เชียงใหม่ครับ สวัสดีครับ